อ่ะนะ สร้างวงกลมขึ้นมา
ครับผม
แล้วก็ ยกวงกลมให้ <coughs> อยู่เหนือจุดกึ่งกลาง อ่ะนี่จะอยู่เหนือจุดจุดกึ่งกลางแล้ว
ครับผม
หลังจากนั้นสร้าง ฐาน เป็นเส้นข้างใต้ แต่ต้องยกเส้นข้างใต้ให้ไว้ที่จุดกึ่งกลางด้วยไอ้ตรงกลางวงกลม
กันหนึ่ง
แล้วก็ขยายเพื่อเป็นพื้นที่ในการขยาย ตอนที่มันกางออก
ครับผม
อ่า โดยปรับเป็นสอง สอง สอง
สามตัวเลย x y z
แล้วก็ตอนนี้หนึ่ง
ครับผม
หลังจากนั้นลากคลุมแล้วก็เลือก freeze อ่า แล้วก็ delete by type history โอเคนะ
ครับผม
อ่า หลังจากนั้นเราต้องสร้างเส้นตรงกลางเพื่อยืดในแนวตั้ง โดยการคลิกลูกบอลแล้วก็ไปที่ deform
ครับ
non-linear แล้วก็ squash ปุ๊บจะขึ้นเส้น
อ๋อ
มาให้
รู้แล้วครับที่ตรงเมื่อกี้ผิด
อ่ะ ทีนี้พอเลือก squash ปุ๊บเราต้องปรับ squash ตรงนี้ให้เป็น คือบางทีมันหลบอยู่อ่ะ มันหลบอยู่ในนี้ ปรับตรงนี้ให้เป็นลบสาม กับค่าค่า height เป็นสาม enter อ่ะ มันก็จะได้เส้นตรงกลาง ซึ่งเส้นตรงกลางจะต้องเป็นเส้นใน
ครับผม
ใช่ไหม ทีนี้เอาเส้นนอกมา attribute ปุ๊บ ตั้งค่าเลย เอส เอส หรือชื่ออะไรก็ได้ แล้วก็เอาระยะของมันที่กำหนดไว้คือลบสิบกับสิบ โอเค อ่ะ ทีนี้นี่คือการตั้งค่าเส้นนอกเส้นในเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราจะมา
ครับผม
set key กัน
นี่แหละครับนี่แหละครับ
ไปที่ค่า key แล้วก็เลือก set key driven เลือก
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมเพื่อตั้งค่าเซต กดเส้นนอก โหลด driver
ครับผม
ปุ๊บ จะขึ้นข้อมูลข้างบนมาให้ ทีนี้เรียบร้อย กดเส้นใน แล้วก็เข้าไปที่ squash หนึ่ง เลือก factor ให้เป็นสีน้ำเงิน
ครับผม
แล้วก็กด driven ตัวที่สอง อ่านว่า driven
ครับผม
คลิก โอเค
ตัว N
หลังจากนั้นกด Nerve Circle หนึ่ง กด เอส เอส กด Squash หนึ่ง กด Factor ทั้งหมด สี่ ช่องต้องมีแถบสีน้ำเงิน
ครับผม
กด Set Key หนึ่งครั้งปุ๊บ
ปึ๊บ
แล้วก็มาตั้งค่า วงนอก เอส เอส ให้เป็น ลบสิบหนึ่งครั้ง ค่า squash ให้เป็น ลบ ศูนย์จุดห้า คือตรงนี้ถ้าเป็นค่าลบข้างล่างก็ต้องเป็นค่าลบเหมือนกัน
ครับผม
ปรับค่าตรงนี้เป็นค่าลบสองตัว แล้วกดคีย์หนึ่งครั้งปุ๊บ มันจะแบน แล้วก็มาปรับค่าตรงนี้ให้เป็นค่าบวกคือสิบกับ
สิบ ศูนย์จุดห้า
อ่า แล้วก็คีย์หนึ่งครั้งปุ๊บจะเป็นแนวตั้ง
ครับผม
แล้วจากนั้นเราก็มาเช็คดูในค่า เอส เอส เลื่อนไปเลื่อนมา
นี่อย่างนี้คือได้แล้ว
อย่างนี้คือได้แล้ว แล้วเราก็นำไปเคลื่อนไหวต่อไป
โอเคครับก่อนครับ